คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดี และคนเดิมเพิ่มเติมคือ วี สอง กันนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้รอบนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม อ่า Caishen Wins เนาะ ไอแปะ เออ นึกอะไร <laughs> อ่ะ รอบนี้ไม่ได้มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะทุกคนก็รอบบ่ายๆอย่างนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะ มาจองสองก็ยังยังมีคนเล่นอยู่นะ อ่ะ สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะคะ ในเวลานั้นๆนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่า ของแบบนี้มันก็มีได้มีเสียอยู่แล้วนะคะทุกคน อ่ะ นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มด้วยนะ เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะ อืม สามพันเลยนะ มาจอง สามพันหก เล่นเบ็ด เบ็ดยี่สิบ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะ เบ็ดยี่สิบ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ปะ let's go อ่ะ มาค่ะทุกคน ก็ทุนห้าร้อยบาท วันนี้ขอลงช่อง วี สอง ด้วยนะ รู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงเลยนะ ช่อง วี สอง เออ ลงล่าสุดก็ น่าจะ เออ นั่นแหละ จำไม่ได้แล้ว วันนี้เราเตรียมทุนมาซื้อฟรีนะ รอบนี้ ก็ปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะ เผื่อแบบมันเข้าฟรีให้ได้ ฮึ เอา มาเลยเพื่อน อื้อหือ กูซื้อเองก็ได้วะ มา อย่าลงดำนะ อย่าลงนะ อย่านะ อย่านะ โอ้โห หมุนเร็ว อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะยังได้อยู่ มาตัวคูณต่อเลย โอเค เออ อีกนิดเดียว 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 เออ โอเค สวย มา ถือว่าไม้แรกเปิดมาก็ไม่ลงดำถือว่าสวยแล้วนะทุกคน แต่ว่าก็ขอให้มันแตกให้เราได้กำไรด้วยนะ ถึงไม่ได้กำไรก็ได้ทุนคืนสักนิดนึงก็ยังดี อ่ะสวย อุ้ย เอ้ย ได้อยู่ หกร้อยสิบสี่บาท ได้กำไรอยู่ อื้อหือ อื้อหือ เอ สวย ชิงฉาบ ชิงฉาบมาทำไม สองร้อยสามสิบ คิว สวย ประทัด อืม แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราปั่นไม้แรกอะ เราไม่ลงดำด้วย ได้มาพันหนึ่ง อืม ยังได้อยู่ คิว สวย เค เค อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท โอเค จบ พันสอง พันสองสี่สิบเอ็ดบาท อ่ะ ปั่นทิ้งก่อน ค่อยซื้อไม้ต่อไป ถือว่ามันเป็นเคล็ดนะทุกคน เพราะว่าเราปั่นไม้แรกมันไม่ลงดำไง ถ้าเราซื้อต่อมีสิทธิ์ที่จะลงดำสูงนะ เจ็ดสิบสามสิบเลย แต่บางทีปั่นทิ้งไปแล้วแม่งก็ยังลงดำอยู่ดีนะ ซื้อไม้ต่อไปอ่ะ โอ้โห บทวันไหนจะลงดำก็คือลงดำแบบ ลงดำรัวๆ เค เจ อืม มันก็คอมโบให้เราอยู่นะทุกคน นอกอะ แต่ว่ามันคอมโบให้แบบ ไม่ค่อยจะได้กำไรสักเท่าไหร่เลย อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน มา มา ไม่ลงดำแน่นอน ปั่นทิ้งแล้ว โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่ง เสียหน้าหมด จบเลย จบแล้ว อืม โอเคอยู่ ได้อยู่ ขอร้องละ ถ้าลงดำไม้นี้ซื้อไม้อีกไม้หนึ่งนี่ก็คือหมดแล้วนะ อื้อหือ หมุนเร็วอย่างนี้อย่า โอเคเพื่อนไปต่อ ไปต่ออีกนิดเดียว สวย อ่ะ อย่างน้อยไม้นี้ก็ไม่ได้ลงดำแหละ ถือว่าโอเคอยู่ พอคุยกันได้ ให้อภัยได้นะกับไม้เมื่อกี้ <laughs> เหี้ย แม่งหักหน้ากูชิบหายเลยกูอุตส่าห์ว่าไม่ลงดำแล้วนะ อ่ะ โอเค เหลือเก้าหมุน อืม เค อืม เอ เอ สวย สองร้อยสี่บาท ต้องได้แปดร้อยเลยนะไม้เนี้ย อย่างต่ำอ่ะ ถึงจะได้ทุนคืนนะทั้งสองไม้ อ่ะ ได้แล้ว สามร้อยสามสิบสองบาท พูดปุ๊บก็คือได้ทุนคืนปั๊บ ได้กำไรด้วย นี่ไง นี่ไง สองร้อยห้าสิบหกบาท อ่ะ จบไม้นี้ จบสวย พันสอง อ่ะ ปั่นทิ้งดีกว่า ยังไม่ซื้อ เสียวๆอยู่ถ้าจะซื้อต่อ แต่ก็อาจจะซื้อต่อนะทุกคน ก็นั่นแหละตามเดิมเลย สเต็ปเดิม ปั่นทิ้งไปก่อน โอเค โอ้โห แต่ไม่คอมโบเลย อ่ะได้อยู่ ชิงฉาบ อื้อหือ ชิงฉาบ ช่องสาม อ่ะสวย โอเค มาซื้อไปสิบเลย โอเคผ่าน โอเค ยังผ่านอยู่ โอเค สวย โอเค มาเพื่อนอีกนิดเดียวเท่านั้น อีกอึดใจเดียว เฮีย โอ้โห ปั่นทิ้งไปหนึ่งที ไป มันจะต้องลงดำให้กูก่อนตลอดเลยนะ แสดงว่าไม้นี้มันต้องไม่ลงดำ เพราะว่ามันลงดำไปแล้ว เหมือนเมื่อกี้เลยทุกคน ที่เราซื้อ แล้วมันก็ลงดำ แล้วพอเราซื้อต่อ มันก็นะผ่าน ไม้นี้มีความรู้สึกว่ามันจะผ่าน เออ ผ่าน นั่นไง แล้วทำไมต้องลงดำให้ก่อนที่จะผ่านด้วย ไม่เข้าใจ อ่ะสวย มาถึงก็ลายสวยเลย สี่ร้อยไปดิ เราซื้อไปห้าร้อย อื้อหือคิว คิวเพื่อนอื้อหือไอ้เหี้ยคิวโคตรสวย ไอ้เหี้ย ไม่ได้ ตัวสวยๆนะไม่เคยจะได้หรอก ได้แต่ตัวเล็กๆเหี้ย ทีละสิบบาทยี่สิบบาท อ่า แปะนอนมาดี เออ เก้าร้อยสิบสอง โอ้โห น่าจะได้เลิกแล้วแหละทุกคน เราได้สองพันแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะ จบ สองพันสองร้อย ได้พันหกนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเรามีอยู่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ทุนห้าร้อยก็กำไร พันเจ็ด เออ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ พอแค่นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย